อ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะเซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะของทางเรากันก่อนเลยนะร้าน CookieLand Shop นะคะรับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะรับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะสามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆได้ที่ Facebook ด้านล่างเซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะตรง description ด้านล่างเลยนะคะสามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะทางไลน์ก็ได้เช่นกันนะตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะเติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง8bahtzค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะสุ่มได้หรือเปล่าเนาะทั้งหมดนะคะ ได้7รอบด้วยกันนะคะ เอาล่ะทุกคนไปดูกันเลย วิเขาเปลี่ยนรูปใหม่น่ารักมากๆเลย โอ้โห แม่มดไม่มองเลยนะคะ ไม่มีเศษเลยเนาะที่จริงเซฟขาดอีกไม่เท่าไหร่นะคะ ไป เฮ้ย3ตัวด้านหน้าแบบนี้น่ารักมากเลยอะ เฮ้ยตาหวาน เฮ้ย ไป ปิ้ง เฮ้ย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  เฮ้ยทุกคนเฮ้ยมาจริงเฮ้ย เฮ้ยจริงปะ เฮ้ยนี่เรามัน โอ้โห สุ่มออกง่ายขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย นี่ครีมสันโครอนนะคะมาแล้ว เฮ้ยแจ่มมากทุกคนเดี๋ยวขอแคปไปก่อนนี่นะคะสุดเท่ไปเลย โอเคอุ๊ย ได้แล้วว่า1ตัวทุกคน เฮ้ยมาเร็วกว่าที่คิดมาก อ่ะ นะคะได้ตัวอื่นเนาะไป อาชี ไปฮะ โอ้โห พอหมดนะทุกคน เลยอีกสักทีนึงไป นะคะ อย่างน้อยเราก็ได้มาแล้วเนาะในส่วนของครีมสันคอลอนนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะ นี่มาดูกันเลยไหนๆก็ได้แล้วนะคะ นี่เซฟขอ up level เลย เดี๋ยวเราจะมาดู skill ของเขากันคร่าวๆนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็อาจจะอ่าน skill ว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้างซินะคะ combo กับทีมไหนได้ค่อนข้างโอเคบ้างนะคะ โอ้ skill ยาวมากๆเลยทุกคนครีมสันคอรอนนะคะ เป็นในส่วนของสายป้องกันแนวหน้านะคะ cool time skill อยู่ที่ 12 วินาที ไม่ใช้ skill นะคะ จะรวมพลังกับพี่น้องนางเงือกทำให้หอกครีมสันนะคะแทงศัตรูอย่างรุนแรง เพื่อสร้างความเสียหายจะเกิดโล่พลังชีวิตในจำนวนหนึ่งของความเสียหายจาก skill ธาตุน้ำแก่เพื่อนร่วมทีม 2 ตัวที่มีพลังโจมตีสูงสุดยกเว้นตัวเอง ในกรณีที่คุกกี้ครีมสันคอรอนเข้าร่วมรายการนะคะเข้าร่วมการโจมตีนะคะ โดยอยู่ตัวเดียวในด้านหน้าของทีมจะได้รับเอฟเฟกต์เกราะปะการัง ซึ่งทุกคนเกราะปะการังจำได้ไหมที่เซฟบอกว่าจะมารอดูกันว่ากี่เปอร์นะคะ มาเลยเกราะปะการังทำให้เกิด buff ที่ทำให้ ตัวเองและเพื่อนร่วมทีมแข็งแกร่งขึ้น นอกจากนี้ยังจะตัวใหญ่และมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะคะ ทำให้ได้รับเอฟเฟกต์ knockback และเอฟเฟกต์โบยบินน้อยลง เมื่อคุกกี้ครีมสันคอลอนใช้ skill จะไม่ได้รับผลกระทบจากความเร็วนะคะ การโจมตีที่เพิ่มขึ้นจะยิ่งทนทานต่อเอฟเฟกต์รบกวนการใช้ skill ได้มากขึ้นค่ะ เอฟเฟกต์1ครั้งนะคะ จากหอกเนาะ 268.5% ค่ะของพลังโจมตี ความเสียหายจากคลื่นน้ำนะคะ 527.0% ของพลังโจมตีค่ะ โล่พลังชีวิตเพื่อนร่วมทีม 2 ตัวที่มีพลังโจมตีสูงสุด 85% นะคะ ของพลังเสียหายจากรวมจาก skill นาน5 วินาที passive นะคะ มี passive ด้วยเนาะ เพิ่มเอฟเฟกต์ลดความเสียหาย 30% ค่ะ เมื่อหยดตัวเดียวด้านหน้าทีมจะแข็งแกร่งขึ้นนะคะโล่พลังชีวิตเมื่อต่อสู้ 15.5% ของพลังชีวิตสูงสุดนาน 15 วินาที มาแล้วทุกคนปะการังนะคะ สะท้อนความเสียหายตัวเองที่ได้รับ 30% บวกเพิ่มการลดความเสียหาย 30% นะคะ เกาะปะการังเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดของ คุกกี้นะคะ เพื่อนร่วมทีม 15% บวกเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีแบบธาตุน้ำ นะคะ 15% ค่ะ ต้านทานการลดพลังป้องกัน 35% นาน 12 วินาที ซ้อนทับสูงสุด 1 อัน เพิ่มการลดความเสียหาย 25% นาน 12 วินาที ซ้อนทับสูงสุด 1 อันนะคะ เพิ่มการลดความเสียหาย critical โอ้โห เพิ่มลดเยอะมากเลยนะ 30% นาน 12 วินาที ซ้อนทับสูงสุด 1 อัน ป้องกันการบล็อก buff ในเวลานะคะ 12 วินาที เมื่อมีการบล็อก buff จะยกเลิกเพียง buff ดังกล่าวเท่านั้นนะคะ โอ้ ตึงเลยนะคะ นี่ ซึ่งปะการังก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะ นะคะจากการโจมตีแบบธาตุน้ำเนาะ อันนี้พลังชีวิตสูงสุดเพื่อนร่วมทีม สะท้อนความเสียหายที่ตัวเองได้รับ 30% เพิ่มการลดความเสียหาย 30% สะท้อนเนี่ยแสดงว่าตัวที่มันแรงๆก็จบเลยนะคะ โอ้โห สุดยอดไปเลย เดี๋ยวมาดูท็อปปิ้งที่ใช้ดีกว่านะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆกันเนาะว่า skill ของเขาเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ วันนี้เซฟก็จะใช้นะคะเป็น Black Pearl มาช่วยเอง เดี๋ยวไปดูหน่อยว่านะคะ ตัวเดียวแถวหน้าเนาะจะเป็นยังไงนะคะ โอเคนะคะ ฟึ่มใช้ skill ไปนะคะ โห buff เยอะมาก ถ้าสะท้อนนี้ จะตายเลยไหมอยากรู้อะ แบบบางตัวมันแรงเนาะทุกคนนะคะ แล้วมันก็แบบอาจจะตายได้เลยหรือเปล่า โอเค นะคะ นี่ buff จากลานโชคชะตาด้วยนะ นี่ buff เกาะปะการังนะคะ เอ้ย เมื่อกี้คือสะท้อนไปอย่างนะไม่ทันสังเกตเลยอะ โอเค เหมือนมันจะมี replay ด้วยนะคะ เดี๋ยวเซฟน่าจะดู replay ได้ ไป ปึ้ง โอเค น่าจะสิชนะแล้ว ปึ้ง โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาสังเกต replay กันเนาะว่า replay เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ มาดู replay กันดีกว่าเนาะว่าจังหวะเมื่อกี้เนี่ยที่อยู่ๆนะคะ แต่ละตัวหายไปเนี่ยเป็นเพราะอะไรกันบ้างเนาะ สะท้อนแรงแค่ไหนด้วยนะคะ เพราะเมื่อกี้ถ้าช่วงที่มันเริ่มหายไปเป็นช่วง1นาทีนะ ถ้าเซฟจำไม่ผิด บับปากกาล้างไปปึ้ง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  โอ้นะคะ แทงเข้าไปเมื่อกี้ อ่ะ อุ้ยเมื่อกี้มัน 2.5 ได้ด้วยนี่ 1.5จังหวะที่ลงมาพอดีนะคะ เมื่อกี้ของตัว เขาเรียกไงอ่ะสตาร์ดัสนะคะ ปึ้งลงมาเพราะสตาร์ดัสเมื่อกี้ไม่ตายเนาะแบบมันเหลือปิ่มๆนะคะ โอเคอุ้ยมันปรับได้ถึง 2.5 เลยทุกคน arena คือทุกคนจะไวขึ้น นี่นะคะ มาดู damage กันนะคะ damage ของ Stardust ค่อนข้างสูงเนาะBlack Pearl นะคะ แล้วก็ตัวของCrimson Coral นะคะ นี่ความเสียหายที่ได้รับเนาะ ค่อนข้างโอเคนะคะ น่าสนใจฟื้นฟูค่ะ นี่การฟื้นฟูที่ได้รับนะคะ เซว่ายังไงอะตัว damage Stardust นี้ค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็ เขาเรียกไงเหมือนช่วยแบ่ง damage ตรงนี้ได้ค่อนข้างดีที่มันตัดตัว damage อีกฝั่งหนึ่งได้นะคะ โอเค อันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะคะสำหรับรีวิวเบื้องต้นเนาะก็นะคะ อย่างที่เซฟบอกไปเลยว่าไอ้ buff เกาะปะการังเนี่ยน่าสนใจที่สุดเลยนะคะ ซึ่งเซอร์ไพรส์มากๆที่จะเห็นสะท้อนความเสียหายที่ตัวเองได้รับได้ด้วยเนี่ย 30% เลยนะคะ แถมยังมีเพิ่มนะคะการลดความเสียหายอีก buff เกาะปะการังนะคะ ที่แบบเพื่อนร่วมทีมได้รับนอก 15% นะคะ แล้วก็เพิ่มความเสียหายจากการโจมตีแบบธาตุน้ำซึ่งจะได้ตัวไหนบ้างเอ่ยก็จะมี น้องหมึกนะคะ มีที่จริงมีตัวนี้ด้วยนะคะ กัปตันคาเวียฉลามเชอร์เบตซึ่งเดี๋ยวน่าจะต้องลองทำฉลามเชอร์เบตมาดูเนาะเพราะว่าถ้าแท้งเดี่ยวเนี่ยฉลามเชอร์เบตอาจจะปาดหมดนะคะทุกคนตัวของคิมสันนะคะ ก็ไหนดูซิธาตุน้ำเหมือนกันนะคะนางฟ้าทะเลนะคะ ซึ่งเขามีตรง แยมโซนตรงนี้ด้วยนะคะ อาจจะช่วยได้เพิ่มขึ้นไปอีกเนาะของธาตุน้ำนะคะ เดี๋ยวอาจจะต้องมาลองทำทีมกันดูเนาะว่าทีมไหนจะปังๆบ้างแล้วก็แบ็คเพิร์ลก็ธาตุน้ำเหมือนกันนะคะ นี่ซึ่งธาตุน้ำค่อนข้างน่าสนใจมากๆ เดี๋ยวมารวบรวมกันทีนึงเนาะว่าธาตุน้ำตัวไหนบ้าง แล้วก็อาจจะได้ทำทีมเซตธาตุน้ำมาดูกันนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับการรีวิวเบื้องต้นแล้วก็สุ่มนะคะ ได้พอดีเนาะโอเคค่ะทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเซฟขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนแล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย